โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กับพี่ในเกม Eyes The Horror กันอีกครั้งแล้วนะผมเย้ ก็ครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ครับผมเราก็กลับมาอยู่กันในบทที่หนึ่งผีกระสือผีเฮี้ยนแห่งคฤหาสน์ร้างกันอีกครั้งแล้วนะผมซึ่งตอนนี้พี่ก็ได้ซื้อตัวเกมไปแล้วนะเพราะโฆษณามันเยอะเกินไปจริงๆครับผมก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็คลิปเก่ามีคนให้ความสนใจเยอะเดี๋ยววันนี้พี่จะจัดให้ต่อครับผมในระดับความยากนะ จริงๆพี่เล่นจบไปแล้วนะเฮ้ยทำไปเล่นไป <laughs> ถุงเงินที่ต้องหาสามสิบโอเคจริงๆแล้วพี่เล่นจบไปแล้วนะผมแต่ว่ามันอัดไม่ติดนะพี่เล่นชนะในโหมดยากและโหมดฝันร้ายด้วยนะผมนี่ โอ้ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้คือจริงๆเล่นจบแล้วนะถ้าเอาไม่มุกนะจบแล้วครับผมแต่ว่าพี่กดเริ่มใหม่อ่ะคือมันตายนะผมแล้วก็อะไรนะมันบอกว่าคุณยังเอาชีวิตรอดได้อีกนะผมพี่กดเริ่มใหม่เป็นสองสามครั้งนะผมถึงจะผ่านนะผมแต่ เดี๋ยวรอบนี้ผมพี่ขอโกต้านะในโหมดยากกับฝันร้ายพี่ขอตายได้หนึ่งครั้งนะผมขออนุญาตทุกคนเลยอะเพราะบางทีมันพี่มองว่ามัน มันเร็วเกินไปอะมันยากเกินไปอะผม โอเคความไวหน้าจอไอ้นี่ก็ไวเกิน <laughs> บังคับแล้วมันกึกๆนะครับผม โอ้เห็นไหมครับผมมันมาไวเกิน ยังไม่ทันออกจากห้องเลย <laughs> เดี๋ยวจะมาทำอะไรฉันจะมาเขย่าอะไรไอ้หนู ฮะคุณน้อง คุณน้องอย่ามาทำมาหลอกหลอนพี่ ก็อย่างที่บอกขอกูต้าตายได้ครั้งหนึ่งแล้วพี่ขอกดเริ่มที่เดิมได้ครั้งหนึ่งเนาะขออนุญาตเลยจริงๆครับผมมันเยอะจริงๆอ่ะ อย่าทำร้ายทารุณพี่เลยนะครับผม <laughs> โอเค ไม่มีอะไรแล้วไหมห้องนี้ ไม่น่าจะมีอะไรสามสิบถุงเนี่ยคือมันต้องเก็บทั้งหมดคฤหาสน์เลยนะเว้ยโอ้ยมันมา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  มาดิมาดิอยากดูว่าเร็วแค่ไหนมาดิ โอเคค่อยๆเดินเก็บไปครับผมในคฤหาสน์มันก็ จริงๆช่องว่างมันแคบนะครับผมสำหรับแบบนี้เนาะมัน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 แคบมาก <laughs> เวลาวิ่งหนีผีก็คือต้องย้อนหลังอย่างเดียวอะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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  จะรีบไปไหนล่ะเพื่อน <laughs> ปรับลงหน่อยครับผมมันดูแบบ เวลาความไวหน้าจอพี่เลื่อนแล้วมันตะกึกตะกักครับผมมันแบบฟุดฟุดฟุดเร็วเกินไปฮะเดี๋ยวพอดีจับทางผีไม่ได้ โอเค มา เดิมเดิม มาดูดิว่าเร็วแค่ไหนมานี่ดิ <laughs> สามสิบถุงนะผมก็อย่างที่บอกต้องเก็บทั้งหมดคฤหาสน์เลยใช่ไหมเพราะว่ามันสามสิบถุงเนาะ ค่อยๆหาไปครับผมพี่ก็จริงๆขนาดเล่นจบโหมดฝันร้ายไปแล้วยังไม่ชินทางเลยนะโหมดฝันร้ายนี่ตายแบบโอ้โหไม่อยากจะพูดรัวๆครับผม ไม่รู้ตายไปกี่รอบ โอเคมันลงล่างครับผมมันลงล่างเราขึ้นบนสิรออะไรล่ะเฮ้ย ปุ๊บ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 พี่จะทำให้เกมผีไม่เหงานะผมทุกคนทุกคนไม่ต้องห่วงครับผมว่าจะต้องกลัวเสียงมันนะเพราะยังไงเสียงพี่ก็บ่นกบอยู่แล้วนะผม
Okay.
<laughs> เสียงพี่กระส่งกระสือไม่ต้องกลัวเลยนะมาดูช่องพี่นะผมก็ ยังไงถ้าเกิดใครอยากให้เกม Eyes The Horror นะผมออกบ่อยๆออกเร็วๆนะผมก็ช่วยกันกดไลค์นะผมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะผมเวลาพี่ลงก็จะได้รีบเข้ามาดูกันเนาะช่วงนี้ก็น่าจะติดเรียนนะผม โอ้โห เรียนกันเหนื่อยแล้วก็พักบ้างนะผมทุกคนว่างๆค่อยแวะมาดูกันเนาะ เสียงมันคือแบบ มันยังอยู่ข้างบนนะเนี่ย โอ้อยู่ข้างหน้าเลย <laughs> เอามันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว มันไปจริงป่าวะ สิบเอ็ดถุงเหลืออีกสิบเก้าครับผม โอเคไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไอ้ปามี่เวลาเหลืออีกเยอะ <laughs> เมื่อกี้อื้อหือมาอีกแยะ อะไรจะเร็วปานนั้นนี่ขนาดดูจากที่ลูกตาอายนะผมจะเห็นได้ว่ามันมาโคตรเร็วเลยนะ เดี๋ยวเราต้องดูว่าผมว่ามันมาเร็วแค่ไหน ส่องส่องดูก่อน โอเครหัส ไปยังอ่ะ ไม่กล้าไม่กล้าขยับไปโอ้ยหนู <laughs> ตกใจหมด ไม่กล้าขยับไปไหนแล้วอันนี้กุญแจไว้ใช้ห้องใต้ดินนะผมทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะ มีพี่เนี่ยไม่รู้อยู่คนเดียวครับผม <laughs> เฮ้ย เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าว่ะฮ่าฮ่าว่ะ เดี๋ยวนะผมใจเย็นๆนะ ต้องขอต้องขอแอบก่อนเพราะ โหมดยาก มันเร็วมากครับผมเร็วเรียกได้ว่า speed ดีเพิ่มจากปานกลางแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์บวกเลยนะ นี่ยังไม่รวมกับโหมดฝันร้ายนะ แต่ฝันร้ายแล้วจากที่พี่เล่นมาแล้วอัดไม่ติดนะผมก็เห็นได้ว่ามันก็ต้องเก็บสามสิบถุงเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันน่าจะเร็วกว่ามากใช่ไหม ไม่รู้ดิ รู้แต่ความเร็วมันใกล้ๆกันนะผม ถ้าเกิดเสียงพี่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปหรือยังไงขออภัยด้วยนะผมช่วงนี้เสียงแหบคอแห้งครับผม คือทำคลิปสองช่องไงแล้วมันแบบ อีกช่องหนึ่งก็อยากลงให้ทุกคนได้ดูกันนะอีกช่องหนึ่งก็ อย่างเช่นช่องรองนี้พี่ก็จะลงไว้เรื่อยๆนะผม ไม่ใช่ว่าไม่จริงจังกับช่องรองนะแต่ก็จะลงไว้ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะเพราะว่า เออมันเป็นช่องใหม่ล่ะมันยังไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่นะผม เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยแม่สาวน้อย นี่เธอทำไมลอยเร็วจังเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหมันลอยแบบ speed drift เลยนะผมเมื่อกี้ตอนนี้ถ้าเราเก็บด้านบนเสร็จแล้วมันก็เหลือแค่ด้านล่างใช่ไหมแล้วต้องบอกเลยว่าไอ้ตรงใต้ดินเนี่ยแหละครับผม โอเค ห้องพิธีกรรมนี้ห้องพิธีกรรมนี้จะต้องเอาเลื่อยมาใช่ไหมล่ะแล้วก็วาร์ปไปครับผม โอเค ตอนนี้หน้าที่ของพี่ก็คือต้องไปข้างล่างเพื่อเก็บถุงที่เหลือใช่ไหมอีกสิบโอ้โห ทำไมมันมาดักแล้วว่า ต้องเก็บถุงที่เหลืออีกสิบสองหน้าผม เดี๋ยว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 รอมันก่อน มันลงมาละ จริงๆแล้วพี่ไม่ค่อยอยากจะไปใต้ดินนะโอ้ยไปแล้วไปขึ้นบนเฉย ลงแล้วก็ขึ้น <laughs> เฮ้ยมันบอกวิ่ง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  โอ้โคตรเสียวเลยเมื่อกี้ <laughs> โคตรเสียวเลยเมื่อกี้ครับผม เดี๋ยวต้องให้มันขึ้นบนก่อนแหละ อ่าแล้วก็เนี่ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โหโคตรเร็วเลยอะ พี่ไม่อยากลงไปเก็บข้างล่างเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันไม่มีที่หลบภัยมันมีห้องเดียวอะแล้วถ้าเราเดินไปจนสุดมุมนะหืมไม่อยากจะคิด ตั้งแต่ซื้อตัวเกมมันก็ดีนะทุกคนก็พี่คิดว่าพี่จะอัดยาวๆแล้วนะผมตอนแรกคิดว่าไม่มีคนสนใจนะพี่ก็เลยไม่ได้ทำการเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ววิ่ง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  อู้ พี่คิดว่าไม่มีคนสนใจนะผมเห็นมันเป็นเกมเก่าแล้วเนาะก็เห็นเออยังมีคนดูหน่อยนะผมพี่ก็เลยจัดการซื้อเลยครับผมน่าจะได้ทำกันยาวๆเนาะในผีอื่นด้วยนะผม จะลงมาอีกไหม จะไม่มานะ ก็ตัวเกมนะผมซื้ออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะทุกคนอันนี้ไม่ได้มา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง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 เข้าประตูเข้าประตูนี่ ถ้าไม่มีกุญแจแล้วกูตาย โกต้าพี่ยังยังอยู่นะผมที่ขอไว้ โกต้าก็คือตายได้ครั้งหนึ่งนะผมแล้วก็มันจะมีโฆษณาให้เราดูใช่ไหมเออแล้วก็กดเริ่มได้อีกครั้งครับผม โกต้ายังยังเหลือหนึ่งนะ นะน้องกระสือนะใจเย็นนะ โกต้าพี่ยังเหลือครับผมเองจะมากินพี่อย่างนี้ไม่ได้นะ แต่จริงๆถ้าไม่มี speed อ่ะไม่ควรออกจากห้องเว้ยพี่พูดเลยยิ่งฝันร้ายนะคือแบบโอ้โห นั่นไงมันมาอีกแล้ว มาทางไหน ถ้ามันมาพี่จะเข้าประตูเลยนะผม เฮ้ยมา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 มันบอกให้วิ่งก็วิ่งดิ ฮันแน่ฮันแน่จะมาเล่นกับพี่เหรอฮะ ฮันแน่ เหลือ speed สามครับผมสองหนึ่งโอเค ขึ้นชั้นบนแล้วฮะ ใจเย็นๆนะผมค่อยๆเก็บไปนะเหลืออีกสามถุง เฮ้ยอะไรมันจะลงล่างบ่อยจังวะ นั่นไงโอ้โห วิ่งเลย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  โอ้โหมันโคตรเร็ว โคตรเร็วอ่ะทุกคน คือจริงๆใจพี่อ่ะอยากเก็บ speed ไอ้อยากเก็บโควต้าการตายหนึ่งครั้งอ่ะไว้ตอนเนี่ยที่วิ่งขึ้นบันไดไปนะผมมีสิทธิ์ตายสูงอะเพราะว่า ไม่รู้ดิคิดว่าถ้าเกิดขึ้นไปแล้วยังไงก็เจอมันครับผม เราเริ่มที่เดิมมันผีมันก็จะลอยไปที่อื่น เหลืออีกสามถุงเองมันอยู่ไหนวะ โอเคอันนี้หนึ่งถุง เหลืออีกสองครับผมเหลือโอ้แล้วคุณเธอก็ลอยมาข้างล่างบ่อยเกินไปปะวะ นี่รู้หรือเปล่าว่าพี่อยู่ข้างล่าง <laughs> นี่เองมีตาเห็นหรือเปล่าเนี่ย เสียงแม่งโคตรหลอนเลย <laughs> สองหนึ่งโอเคมี speed แล้วครับผม ถ้ามันลงมาข้างล่างปุ๊บ เดี๋ยวนะ เสียงมันเงียบแล้วนะแต่ยังไม่ออกครับผมแป๊บหนึ่ง เพราะเดี๋ยวให้มันลงมาข้างล่างแล้วค่อยขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปใช่ไหม มันเหลืออีกสองถุงครับผม มาแล้วมาแล้วให้เธอลงมาข้างล่างปุ๊บเดี๋ยวรอบนี้ถ้าเธอขึ้นไปครับผมแล้วเดี๋ยวพี่จะวิ่งออกไปเลย มันไม่มาว่ะ โอ้มันยังอยู่นี่อยู่เลย เดี๋ยวรอบนี้เธอลงมาแล้วเดี๋ยวพี่ไปเก็บเลยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมาปุ๊บนางจะขึ้นปั๊บขึ้นปั๊บเราไปเก็บปุ๊บ โอเคอีกสองครับผม ไอ้กล่องนั้นมันสั่นแต่ทำไมมัน มันไม่มาวะ อย่าโผล่มาตอนนี้นะ เหมือนมีเสียงไหม นี่ไงอีกถุงหนึ่ง เหลืออีกถุงเดียวครับผมเดี๋ยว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  อีกถุงอยู่ไหนวะ ทำไมมันเงียบๆอ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอ้โหโคตรเลย โอ้ speed เธออะไรกันครับเนี่ย โอเคเธอขึ้นไปแล้วครับผม เหลือถุงเดียวเองอะอยู่ไหนวะ ใจเย็นนะโอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วครับผม ทีนี้เราก็เหลือแค่ออกทางนะผมเดี๋ยวพี่ไปอยู่ในห้องนี้คอยก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นไงมันขึ้นวิ่งเลยครับผม ใจเย็นนะใจเย็นนะฮะเพราะว่า เรายังไม่ตายเลยนะเนี่ยเออ โกต้านี้ครับผมโกต้าหนึ่งทีเนี่ยจะขอเอาไว้ใช้ตอนวิ่งไปข้างบนแล้วกันนะผม มีสิทธิ์สูงเพราะว่าพี่ต้องใช้อายควบคู่กับการวิ่ง โอ้ยอะไรวะ มันอยู่ตลอดเลยอะ โอเค เงียบแล้วนางเงียบแล้วครับผมทุกคนวัดใจไหม มันจะทันปะวะ speed เรายังไม่มานะผมรอสักครู่นะ สิบเอ็ดสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม อ๋อมันอยู่ชั้นสอง แล้วคือทางออกมันก็อยู่ชั้นสองไงเพื่อน <laughs> คุณน้องขึ้นข้างบนโอ้โหขึ้นข้างบนหน่อยไม่ได้เหรอ งั้นเดี๋ยวรอบนี้พี่จะตามหลังไปเลยนะ พี่บอกเลยพี่จะตามหลังไปเลยนะ เอาครับผมไปละ มาวัดใจเลยครับผมถ้ามันวนลงกลับมาก็คือตายแค่นั้นครับผม ถ้ามันวนลงกลับมาก็คือ เรียบร้อยครับผม เย้ เรียบร้อยนะผมโอ้โห คือมันเร็วมากเลยไม่ตายนี่หว่ายังไม่ตายเลยนี่หว่าโกต้าหนึ่งเก็บไว้ใช้ในด่านฝันร้ายอะผมก็เป็นสอง
Okay.
<laughs> มีพี่ฮะมีการทบด้วยเหรอฮะ โอเคครับผมก็ ในโหมดคฤหสถานที่คฤหาสน์ในโหมดมาตรฐานแล้วก็ระดับความยากเนาะเรียบร้อยกันไปนะผม นะในรอบแรกเห็นไหมพี่พี่มีเวลาแล้วนะผมคือพี่เคยผ่านแล้วแต่ว่าในส่วนนั้นคือมันตายบ่อยไงแล้วก็อัดไม่ติดด้วยนะผมตายแบบตายแล้วพี่กดเริ่มใหม่ตายกดเริ่มใหม่อะไรเงี้ย เออจะขอทุกคนแค่ทีเดียวพอนะผม ก็โอเคครับผมก็จบกันไปนะผมกับบทที่หนึ่งกระสือผีแห่งคฤหาสน์ร้างนะผมในโหมดยากนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าความเร็วของเธอเนี่ยมันเร็วเกินไปมันเร็วมากจริงๆครับผมเร็วชนิดที่ว่า ก็ตามที่เห็นแล้วผมตามที่ดูนะฮะก็ยังไม่ตายครับผมส่วน รอบต่อไปนะผม อี พี ต่อไปก็น่าจะมาในโหมดฝันร้ายเนาะซึ่งเห็นไหมพี่มีสามดาวแล้วนะผมแต่นั้นคือมันตายเยอะเกินไปไงโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะผมจะได้มาหลอกกระสือกันใหม่อะ <laughs>